วันที่ 14 มิถุนายน 2567 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด พ.ศ. 2567 ถึง 2570 ภายใต้การขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ณ ห้องประชุม 1 โครงการชลประทานศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับเกียรติจากนางสาวปราณี จันหอม รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษคนที่ 2 เป็นประธานในการเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ ในการจัดประชุมครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมงานได้แก่ หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด สถาบันการศึกษา กลุ่มองค์กรเกษตรกร และภาคีเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมกว่าจำนวน 150 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดศรีสะเกษและแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตามมาตรา 41 ของพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด ซึ่งกลไกตามมาตรา 33 วงเล็บ 4 ให้สภาเกษตรกรจังหวัด เสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด ต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อบูรณาการเป็นแผนแม่บทเสนอต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 11 ผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นทบทวนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด และได้เปิดโอกาสให้ตัวแทนจากหน่วยงานราชการ กลุ่มองค์กรเกษตรกร และเกษตรกร เครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัด ได้ร่วมกันคิด วิเคราะห์ เพื่อหาทางออก การแก้ไขปัญหา และกำหนดแนวทางในการพัฒนาภาคการเกษตรของจังหวัดจากล่างสู่บนต่อไป
ขอเสนอให้ทางจังหวัดได้พิจารณาว่า แนวทางในการที่เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งด้านต่างๆ เช่นผลไม้ อินทรีย์ ข้าวอินทรีย์ พวกนี้เราจะต้องสนับสนุนกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่พูดเฉยๆนะครับ ไม่ใช่พูดลอยๆ
เพิ่มเติมนะคะตัวนี้เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็เร่งด่วนมากสำหรับในเรื่องของการทำภาคเกษตร อยากให้ควบคู่กันในเรื่องของ หนึ่งในเรื่องของ หยุดในคะในเรื่องของการใช้สารพิษสารเคมีนะคะสองในเรื่องของการแผ้วถางป่าสามในเรื่องของการเผาตอซังสี่อยากให้ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการทำธนาคารใต้น้ำน้ำใต้ดินเพื่อให้มันควบคู่ เขาเรียกว่าเป็นคู่ขนานกันไป
มันขาดห่วงโซ่ครับ ขาดห่วงโซ่คือห่วงโซ่ supply chain ทุกห่วงโซ่ คือระบบธุรกิจ ตอนนี้เรามีทุกอย่างดีแล้ว มีทุกอย่างดีแล้วทุกอย่างแต่ขาดห่วงโซ่การทำธุรกิจคือต้องแยกส่วนว่า ในส่วนงานภาครัฐและแหล่งทุนเกษตรกรวิสาหกิจและเครือข่ายและผู้ประกอบการ
เอาตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาเป็นข้อใหญ่ทีนี้เวลาเราทำเป้ารายย่อยออกไปเนี่ยมันจะได้มาทำเป้าใหญ่ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนจุดแข็งมันอยู่ตรงไหนมันจะมาทำร่างแผนได้ ไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเองทีนี้จะไปทำตามตัวอื่นอ่ะ ตัวหลักมันไม่ได้ต้องเอาตัวหลักมาก่อนหาสวัสดิ์มันก่อนว่าศรีสะเกษมันแข็งตรงไหนมันอ่อนตรงไหนก่อน
เป็นไปได้ไหมว่า ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาตลาดเข้ามาส่งเสริมนะครับ อย่างเช่นตามนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่า ตลาดนำการผลิตนะครับ เอาตลาดมาชี้นำเลยว่าให้สั่งตลาดสั่งให้ผลิตแบบนี้ เกษตรกรค่อยผลิตตามตลาดสั่งนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะฝากนะครับเรื่องนี้นะครับขอบคุณครับ